เด้อพี่น้องมาเก็บดอกไม้นี่งามงามเด้อเด้อเด้อนี่เด้อ
ดอกซากุระ
พามาพาหมามายางใส่ละหมาอีเวลา มักบ่ดอกไม้ ฮาน่ามักบ่ อื้อ หมามุนี่ก็มักดอกไม้ <laughs> ดอกไม้งามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ คล้ายๆซากุระล่ะแต่ว่าบ่แม่นดอกคือ จักว่าอิหยัง งามคัก งามแฮง พาหมามายางเล่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ